โอ้โหกูเห็นลมแล้วกูท้อเลยวะ
เอเคต้นเกมนี้ลั่นเข้าหัว ก็ง่ายแต่ว่า
โอ้ต้นเกมกลางเกมก็เหมือนกันนั่นแหละ
ต่ำ
มันไม่ใส่ก่อเฉยมันดูแรงเฮีย มันไม่มีก่อใส่ตอนเนี้ย โอ้ยเฮียคนอะไรเงี้ย มันคือบอทหรือคนว่าเฮียวิ่งว่อนเลยเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดดยิงด้วยเฮียเอาดิ ติดไฟด้วย อุ้ยเฮียไฟก้าไอ้สัส ไอ้ก้อนวิ่งมาเร็วมันเออ มันเป็นบอทไอ้ก้อนมันเป็นบอทวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว มันไม่ซ้ำกูด้วย เฮ้ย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  สัตว์ใจเย็น จะไปเคลียร์มันดิ แม่งโดนบอทไฟก้าเต็มยอดแล้วละ เฮ้ย อัน นี้แม่งคนวะ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
แน่ไปตรงนี้ เฮ้ยมึงง้างเน็ตเลยใคร ไอ้ก้อนรอรอเอออีกอะ สัตว์ทำยี่อะไร
เฮ้ยนี่ไงมีคิวฟีดเนี่ยมีคนอยู่เฮียคิวฟีดโอ้โหอ๋อพี่เฮลนี่หว่าคิวฟีดพี่เฮลนี่หว่าแต
อ๋อโลกเนาะ
่ ไอ้เฮียกูหลอนเลย
คนเลยเฮียไม่คนได้ไงล่ะกูโดนซ้ำหมองเมื่อกี้ไง จะโดนเลสโซนวะขอเน้นๆดิ ขอกลางหัวเน้นๆ
เหมือนเมื่อวานอะ
คิวฟีดเด้อคิวฟีด
บางหัวเน้นๆเหมือนเมื่อวานอะบึ้มสามคนไอ้เฮียตายเลย
เออ
กูหาเปิดแมปแป๊บกูได้เปิดแมปแล้ว
มีหกตัวเนี่ย
แล้วกูก็ได้ลูกโป่งแล้วแล้วกูก็ลามไป
เฮ้ยถึงตีน มันกูกำลังจะตาย
เดี๋ยวกูตัวหนึ่งด้วยว่ะ ลาบค่ะ
ไปไป
ไอ้เฮียนี่คน
เฮ้ย อันนี้แหละกระสุนมันแรงดี
Watch out!
นี่ตัวนึง
โอ้ยปืนดีเป็นม้าเลยโอ้เสียงแม่งไม่เท่เลยวะเสียงแม่งไม่เฮ้ยก็ไม่นี่ skin เอ ดับเบิลยู ไม่มีอ่ะไม่ได้นะเว้ยมันยิงไม่แรงนะ
กูว่ากูใส่แล้วนะ skin ใน W เนี่ย skin season skin อะไรพวกนี้มันมีอยู่ไม่ใช่หรอ
skin มังกรดิ
โอ้โหมังกรซันด้วย
เออเดี๋ยวมึงขายดีฟีไฟมึงซื้อดีจีใหม่ดีวะถ้ามีแล้วมึงอยากได้ชุดอะไรมึงบอกกูไปดิมึงบอกสเปคมาให้กูดิ
ว่า
ชุดอะไรปืนอะไรบอกให้ครบเลยเอารถไหมเอาอะไรไหม
ดี บี ไง
เอามึงไม่เล่นหรอกดีบีมึงอะ
ชุดชุด ชุดคาร์บอยดีบี
คาวบอยที่อะไร
ปืน
คาวบอยไหน
ดีบีอัปเกรด
คาวบอยไหนก่อนคาวบอยไหนวะ
มันเขาเรียกว่าชุดอะไรชุดแดงๆมันอะชุดชุดรถไฟอะ
อ๋อชุดทองมันใช่ไหมหัวหัวแดงนะหัวขาวนะ
เออเออใช่ใช่
มา ติดมัมมี่ไหม
แล้วกูก็จะกลับแล้วกูก็จะมัมมี่ก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้มัมมี่อะกูไม่ซีเรียสแล้วกูก็จะกลับพังงาดดีบีอีกครั้งในการเล่นคู่สไน
เสร็จแล้วค่อย
กูบ้าอะไร
ค่อยเฮ้ยมึงมาด่วนเลย
ว่างวะมาได้มาได้มาเฮ้
ตามนั้นนะก่อนไม่ต้องมาก็ได้มั้งนัดเดียวอะ
ย อาม
นัดเดียวร้องอะ
อามกี้อามกี้อาม
ร้องเลยอะ นัดเดียวออกเลยมันกดตายเลยนะเว้ยมันน่าจะให้เพื่อนมาชุบว่ะ
กี้ กี้เต็มเตียวเลยเฮียอาร์มกี้
มีเซก้าไม่เล่นเฮียแม่งตัวนี้ยิงนัดเดียวตายสัส
เอ็ม อาร์ ว่ะ เอ็ม อาร์ แล้วก็มีขนมด้วยมึงเอาขนมไหม
อันเดิมอันเดิมเป็นเป็นนั้นไม่เหรอไม่ต้องเปลี่ยนหรอกถ้ามันจะหมดไวก่อนเฮ้ยขนมมีเหรอมีขนมด้วยเหรอ
แวะเติม
ขนมคุยเลยเหรอ
นะที่กูเลย
เออนี่มันก็อย่าไปเก็บไปเลยดีน้อง
มึงเก็บไปยังขนมมึงอะ
เพิ่งเก็บเนี่ย
เอ็ม อาร์ ว่ะยิงเล่นแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไปยิงเสียงปืนดังเนี่ย
ไม่ทำนี้เอ้าให้มันมาไงมันจะได้รู้ว่าใครเป็นใครอะ
มึงเล่นสไนมึงจะให้มันมาหามึงทำเหี้ยอะไรล่ะมึงบ้าบอ
เออไม่กวาดนี่ฮะมันถูไปเรื่อยๆมันจะอันนี้ได้ไม่ใช่เหรอเออมี
ไปลงมา
บะบะบุย
เมื่อกี้มีไม่ก่อนอีกตัวหนึ่งไม่เอาไปไหนแล้ววะ
ออกขวาไป
Watch out!
มันลงไป
ออกขวาแต่ไม่รู้ว่าทางไหน
ขับติดรถกูจริงด้วยไอ้เหี้ย นี่ปะวะ
อ่าฮะ บะบะบุยเฮ้ยยิงกูเกือบตายสัตว์กระโดดยองยองเมื่อกี้มันไม่มีไฟหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่มีเขาไม่มีไฟทั้งนั้นแหละ มันคือบอทไอ้เหี้ย
บอทเหรอวะทำไม
อืมคือบอท
เจ็บมากเลยนะไปบ้านนั้น นะ
Watch out!
เผื่อมีน้ำมัน เผื่อมีน้ำมันนะ
ใช่ บ้านที่เราได้แชมป์ บ้านที่มึงตายโง่ เฮ้ย เสียงไม่กวาดไม่เอาวะ
อ่าฮะแล้วมันก็มาหาเราแล้วไงล่ะ แล้ว นี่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 
Marked a location.
จอดได้จอดได้จอดได้กูเห็นตัวแล้ว
เปลี่ยนโล่อะไร
ตัวเบอรี่
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
โอเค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 
Watch out!
โดนล้อมละ ไอ้ที่ตอนนี้แม่งไม่เจอคนตึงไอ้สัสเจอคนยีขี้นะ
ไม่เห็นนะล่ะ
มึงไปดูไอ้สามตัวบาทนั้นก่อนมึงจะมาดูตัวเดียวกันทำไมไอ้เหี้ย กูไปเซ็ตย่อมันดีวะเฮ้ยมันสโมกทำไมวะ
น่าจะอยู่หลังเขาไอ้พวกเนี้ยกูไม่เห็นละ
สองตัวเหี้ยเรียบร้อยกูแตก
ไป
มันต้องดึงเพื่อนมันดึงเพื่อนมันอยู่ดูตะแกรงให้ ใช้เอ็ด เฮ้ยมันไม่เห็นก็ก็วิ่งเข้ามาเลย เรียบร้อย เหี้ยมึง เกือบโดนหลอยกู
เฮียโดนล้าไอ้สัตว์
โกบลิแตก ไอ้โกบลิแตกก็ไอ้ตรงที่มึงอยู่มึงจะไปหาทำไมตรงนี้ มึงไปโฟกัสคนจริงไว้อะอยู่ที่เขาฝั่งนู้นอะ ไม้กวาดไปไม้กวาดไป ขึ้นไม้กวาดไป มึงไม่ได้ยินเสียงปงเสียงปืนเลยเหรอวะ
ก็ได้ยินอยู่นี่ไงข้างหน้ากูเนี่ย ไอ้พม่านี่ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืม เฮ้ยไม่ตายมันไม่ยอมกลางโลกยังมือแข็งเลยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันนอนอยู่บ้านมึงอะ เออ เฮ้ยไม่กวาดด้านล่างเขา
เฮียงูไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
ไม่กวาดด้านล่างเขานั่นน่ะมันขึ้นมาแล้วมึงจะนอนทำเหี้ยอะไรล่ะมึงไปดูมันดิ มันไปด้านขวาแล้ว
นี่แหละ
มันไปทางสองหกศูนย์แล้ว โอ้เลือดไม่เต็มมึงรอตายเลยอย่างเงี้ย ไปอยู่ในบ้านไป กดหยิบปืนแล้วมันจะวางโล่อย่างเงี้ย ไปเล่นบ้านนะจบละอยู่บนหลังคาบ้านนะมึงชนะแล้วนะ น่าเรียบร้อย ทิ้งฐานที่มั่นไอ้เหี้ย รอรอเลือดลี โอ้โหรอโดเนทอย่างนั้นนะ มึงจะโดเนทไอ้เหี้ย อยู่หลังบ้านไปเอออย่างเงี้ย สี่วินู่นนะถ้าโยนอย่างนั้น สวย ไปอยู่แทนมัน
มันทำอะไรของมันวะ
ไปอยู่แทนมันไปอยู่แทนมันไปอยู่แทนมัน อืมวันนี้มันก็วิวดีๆซะ มือให้ไวอะตั้งโล่ให้ไวอะ เพราะว่าหัวมึงจะโผล่ก่อนเขา
ยิงกูเกือบตายไอ้เฮียน่ะ
ไปยิงมึงต้องลดความสูงไม่ก่อนก่อนอย่าไปกดยกเลิกเงินอีกตัวมึงลอยกลางอากาศนั่นแหละรอนิ่งๆวางเป้านิ่งๆ อย่าเพิ่งมาเห็นยิงทะลุใบไม้นี่แหละ เอาปืนกลเคาะขอบขอบ
ออกมาอีกทีมึงเรียบร้อยอะ
เอาปืนกลเคาะขอบขอบไม้มันจะอาจจะโดนฮิต hitbox นะ ขยับด้วย
อะไรพี่ชาย
ถ้ามันมีสไนด์มึงอาจจะหัวแตก
มึงไปทางไหนมึงก็ตายอ่ะ
ไม่ใช่ถ้ามึงจะซูมเขาอะมึงโยกซ้ายโยกขวาด้วยไอ้เหี้ยถ้ามันวางถ้ามึงยืนเล็งอย่างเดียวมึงก็เรียบร้อยดิ เห็นไหม มันเอดับไม่ต่างจากมึงไอ้เหี้ยมึงรอตายเลย
ไอ้เหี้ย
อย่าไปยืนเล็งดักงั้น โอ้โหถ้ามันวางเป้าโหดหัวมึงแตกไปแล้ว เอออันเนี้ย หลอกมันเถอะ ไอ้อย่างนั้น
เอ้าไอ้เหี้ยกูจะสับปืนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมุมนี้ก็เข้าทางมันดิสัสมึงมึงโผล่ได้ฝั่งเดียวอ่ะ อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
กูทำอะไรของกูวะ
ดีแล้วดีแล้ว อย่าทำไอ้เหี้ยมันคมกว่ามึงมึงโผล่ได้ฝั่งเดียวไอ้เหี้ยมันเล็งดักมึงง่ายกว่า มึงรอมันออกมาก่อน ลองดูว่ามึงจะวางเป้าโหดไหม เฮ้ยมันมันโดนวงนี่หว่าก็ เฮ้ยถอยมาหน่อยปืนมึงติดไหมไอ้เหี้ยเออ อย่าอย่าเล็งดักปาไปเลยปาไปเลยปาไปเลย เอาปืนกล ไหนก็ตายวงเหี้ย ตายวงเอาอย่างนั้นอะ ไฟไหม
ไม่โดนอีกเหรอวะ
โอ้ยโดนไฟก็ตายแล้วนายเหี้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมึงโดนไปไหน เอ้าโดดลงมาอีกเหี้ย รอรอปาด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  เมื่อกี้นะมึง
คิดว่ากูโง่ไอ้เหรอไอ้สัตว์
เมื่อกี้มึงเอาโล่มันดันออกวงนั้นน่าจะตลกกว่านะไอ้ก๊อต
อืมไอ้เหี้ยไม่เอาครับกูจะตายเอาไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มึงเอาโล่ดันออกวง ไม่มึงเอาโล่ดันออกวงตลกกว่าอีก